อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ก็เป็นคาบของรายวิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาทบทวนในเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการหากำไรและก็ขาดทุนนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์และก็แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ร้อยละเกี่ยวกับการหากำไรและก็ขาดทุนนั่นเองค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เด็กๆมีความเข้าใจนะคะ และก็สามารถที่จะตีโจทย์และก็สามารถที่จะหาคำตอบได้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ในวันนี้นะคะ ร้านค้าซื้อโคมไฟอันหนึ่งนะคะ ราคา 960 บาท ขายได้กำไร 25% ร้านค้าขายโคมไฟนี้ได้กำไรกี่บาท และก็ขายราคาเท่าใด ซึ่งในรูปดังกล่าวนะคะ ก็คือจะเป็นโคมไฟใช่ไหมคะ ซึ่งอันหนึ่งเนี่ยราคาเท่านี้ก็คือ 960 บาท แต่ว่าเนี่ยคุณครูเนี่ยขายได้กำไรได้ 25% เลยนะคะ แปลว่าใน 25% ในที่นี้เนี่ยคุณครูขายไปในราคาเท่าไหร่ และก็ได้กำไรกี่บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะคะ ซึ่งวิธีการคิดนะคะ เขาบอกว่าขายได้กำไร 25% ก็หมายความว่าถ้าซื้อมาใน 100 บาทนะคะ ขายได้กำไร 25 บาท ถ้าซื้อโคมไฟ 100 บาทนะคะ ขายได้กำไร 25 บาทนะคะ ถ้าซื้อโคมไฟ 1 บาท ขายได้กำไรส่วน 25 ส่วนด้วย 100 นั่นเองนะคะ ก็คือเราจะเทียบในส่วนของ 100 ก่อนนะคะ ใน 25 แล้วก็เทียบไปยัง 1 โดยที่ตรงนี้ก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์1คูณ25 นะคะ เท่ากับ 25 แล้วก็หารด้วย 100 หรือว่า b คูณ c หาร a นะคะ a และ b นะคะ แล้วก็ c นะคะ b คูณ c หาร a บรรทัดที่ 2 นะคะ เราก็จะเทียบในส่วนของราคาเต็มนี้เลยนะคะ ก็ถ้าร้านค้าซื้อโคมไฟ 960 บาท ขายได้กำไรก็ 9 B คูณ C นะคะ แล้วก็หารด้วย A นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น A ตรงนี้ก็เป็น B แล้วก็เป็น C นะคะ ซึ่ง 960 นะคะ คูณกับเศษ 25 ส่วน 100 ส่วนด้วย 1 นะคะ เราก็มาคำนวณกันนะคะ โดยที่นะคะก็ตัดศูนย์นะคะ นะคะก็จะได้ในส่วนของ เราสามารถที่จะตัดศูนย์ไปแล้วก็นำจำนวนแต่ละอันนะคะมาตัดเศษแล้วก็ตัดส่วนได้นั่นเองค่ะ ก็คือเอาแม่อะไรคะ ก็คือเอาแม่5ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ในส่วนที่ว่า960 คูณ 25 นะคะ ส่วนด้วย 100 เนี่ยมีค่าเท่ากับนะคะ ก็คือ 240 บาทนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถที่จะนำตัวเลขนะคะมาตัดได้นะคะ ก็คืออะไรเอ่ย960 นะคะ คูณ 25 ส่วน 100 นะคะ โดยที่อะไรคะ ตัดศูนย์ตัดศูนย์อันนี้คือวิธีอีกวิธีหนึ่งวิธีการตัดตัวเลขนะคะ ตัดศูนย์บนล่างนะคะ 1 ตัวนะคะ คุณครูเอาแม่ 5 5 2 10 5 5 25 นะคะ ต่อไปนะคะ 2 1 2 2 4 8 เหลือ 1 ก็เป็น 16 2 8 16 ใช่ไหมคะ ก็จะเอา 48 คูณ 5 ก็จะได้ 240 นั่นเองค่ะ ดังนั้นร้านค้าขายโคมไฟได้กำไร 240 บาทเลยนะคะ และขายในราคา 960 บวกกับ 240 นะคะ ราคาจริง 960 และก็กำไรอีก 240 แปลว่าขายราคาไปนะคะ 1,200 บาทนั่นเองค่ะ อีกวิธีที่2นะคะก็คือ ขายได้กำไร 25% นะคะ ร้านค้าซื้อโคมไฟนะคะ 960 บาท ขายได้กำไรนะคะ เอา 25% นี้นะคะ อยู่ในรูปเศษส่วนเศษ 25 ส่วน 100 นะคะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีค่าเท่ากับ 100 นะคะ และมาคูณกับ 960 นะคะ ก็ยังไงคะ ตัด0ตัด0นะคะ แล้วก็เอา 5 2 10 5 5 25 นะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้ก็ 2 1 2 2 4 8 ใช่ไหมคะ ก็เหลือ 1 ก็เป็น 16 เนาะ ก็ 2 8 16 ก็เอา 5 คูณ 48 มีค่าเท่ากับ 240 เหมือนกัน อันนี้คือวิธีที่ 2 เด็กๆสามารถที่จะเลือกเลยนะคะ ว่าจะเอาวิธีที่ 1 หรือว่าวิธีที่ 2 นะคะ ดังนั้นร้านค้าขายโคมไฟได้กำไร 240 บาทเลย แต่ว่านะคะโจทย์ถามว่าและขายในราคานะคะ ก็นำราคาจริงมาบวกกับกำไรนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 1,200 บาทนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เป็นในเรื่องเกี่ยวกับราคาขายและก็ทุนนั่นเองนะคะ เพื่อเด็กๆสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ฝึกทักษะในเรื่องนี้มากขึ้น สำหรับวันนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ วัสสลาม